อาจจะเป็นอีกวันหนึ่ง ที่ที่ผมมีโอกาสได้ พบปะกับท่านอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งจะเป็นตัวแทน ก็คือจะเป็นอนาคตของนักเทคโนโลยีการศึกษาแทนพวกผม ซึ่งหนุ่มน้อยลงทุกขณะ แม้ว่าตั้งจิตตั้งใจว่าจะอยู่นานๆ จะเป็นสมาชิกของหมอเฉก คืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปสักสักสิบปี บทบาทอาจจะเปลี่ยนไปละ อย่างอาจารย์ยงก็คงจะไม่ใช่เป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาที่จะมา มา แข็งแกร่งในการที่จะอยู่กับพวกเรา ก็อาจจะไปศึกษาเรื่องที่ตนสนใจมากคือประวัติพุทธศาสนา เพื่อจะ ทำความจริงให้ประจักษ์ว่า ในคอมพิวเตอร์ <coughs> คอมพิวเตอร์แผ่น ในคอมแผ่นนี้นะฮะ คอมแผ่นก็ดีเออคอมอันนี้เป็นคอมเม็ดนะคอมเม็ด มีพระไตรปิฎกอยู่สี่ห้าเล่ม แล้วอาจารย์ยงศึกษาพระไตรปิฎก อย่างต่อเนื่อง จึงได้พบว่าวิถีชีวิตของคนไทยนี้ผูกพันกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎก คีย์คำว่าโรตีเข้าไปในนี้ ไม่มีแม้แต่คำเดียว คีย์คำว่าข้าวเจ้าเข้าไปมีอยู่สองปรากฏอยู่สองแห่ง แต่ข้าวเจ้าในพระบาทใน ในพระคัมภีร์คือข้าวข้าวสาลี แต่คีย์คำว่าข้าวเหนียวเข้าไปนี้มีทั้งหมดตั้งสี่สิบกว่าพระสูตร แสดงว่าในสมัยพุทธกาลนั้นพระองค์ กับพระสาวกเสวยข้าวเหนียว นะครับ จากหลักฐานตัวนี้ พระอาจารย์ยงก็จะไป ไปดึงความจริงให้ปรากฏในเรื่องนี้ พระอาจารย์ยงก็จะอาจจะไม่รู้จักในฐานะนักเทคโนโลยีการศึกษาจะเป็นนักประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา วันนี้นะครับก็จะ พูดอยู่ ห้าหก ประเด็นนะครับ โดยที่ PowerPoint ที่อยู่บนจอนี้จะเอาขึ้นเว็บไซต์เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ อาจารย์ก็นำมาศึกษาได้ก็จะพูดเฉพาะประเด็นที่เป็นจุดเป็นจุดหลักๆ อาจจะไม่ลงรายละเอียดทุกกรอบทุกเฟรมนะครับ ประเด็นแรกก็คือเหลียวหลัง ว่าเทคโนโลยีการศึกษาถูกครอบด้วยภาพสื่อการศึกษา ซึ่งการถูกครอบด้วยสื่อการศึกษานี้ครอบหนักมาก แม้ในแม้แต่ในพรบการศึกษาหมวดเก้าก็ยังเป็นเน้นเรื่องสื่อนะครับ มองปัจจุบันเราจะปรับกระบวนทัศน์สู่ตัวตนที่แท้จริง ของเทคโนโลยีการศึกษา และหน้า เราจะ สู่เทคโนโลยีการศึกษาภาควันตภาพ ที่เขาเรียกว่าเป็น ubiquitous educational technology แล้วก็จะ ผลักดันแผนกลยุทธ์เทคโนโลยีและสื่อข่าวสารการศึกษาที่จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลง จะมีการปรับเปลี่ยนคุณลักษณะวิสัยทัศน์นักเทคโนโลยีการศึกษา แล้วก็จะไปจบลงด้วยเทคโนโลยีการศึกษาในฐานะที่เป็นเครื่องมือ พัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่อยู่บนจอนี้คือสภาพแวดล้อมโรงเรียนในอนาคต ตรงกลางนั้นปัจจุบันนี้เป็นสนามฟุตบอลฮะ ในอนาคตจะกลายเป็นแมคโครคาฟูโลตัส ในความหมายว่าเป็นหอความรู้ หอประสบการณ์ และก็หอบริการ สนามฟุตบอลนี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีขนาดนี้ ซ้ายซ้ายมืออาคารสี่เหลี่ยมนั้น แทนที่เป็นห้องสอน ก็จะเป็นบ้านในโรงเรียนเป็น Home in School อาจารย์ก็จะลดบทบาทตัวเองจากอาจารย์ผู้สอนเป็นอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ ส่วนอาจารย์ผู้สอนก็จะไปอยู่ในสถาน ที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม บทบาทก็จะเปลี่ยนไป ภาพพวกนี้ อยากให้ท่านอาจารย์จ้องแล้วก็กระพริบตาหนึ่งครั้งแปลว่าถ่ายไว้แล้วในใจนะครับ ในอนาคต การศึกษาจะไม่อยู่ที่โรงเรียนแล้ว การศึกษาก็จะอยู่ที่บ้านเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพรบการศึกษาที่เน้นเรื่องโฮมสกูลนี้ คือภาพอนาคตของการศึกษาจริงๆ ไม่เฉพาะในเมืองไทย เมืองไทยมีอาจจะมีหลายพันครอบครัวที่สอนลูกลูกเองตอนนี้นะ จำนวนเพิ่มขึ้นเยอะเลย ในอเมริกาเองเกือบสิบล้านคนแล้ว ที่เขาเริ่มจะสอนลูกเขาเอง ในภาพยนตร์ก็จะพบว่า I I was homeschooled ฉันเรียนถูกสอนที่บ้านอะไรแบบนี้ในคอนเซ็ปต์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นบ้าน ก็คือสถานอนาคต ซึ่งย้อนกลับไปสู่อดีตเลยแหละ สมัยก่อนจำได้ไหมอาจารย์บ้าน วัดวังสำนักบัณฑิตแล้วก็โรงเรียน ตอนนี้บ้านจะกลับมาใหม่ โรงภาพยนตร์ สถานบันเทิง ก็จะเปลี่ยนไปบ้านก็จะเป็น ศูนย์กลางของทุกอย่างในอนาคต เรียกว่าถ้าไม่จำเป็นแล้วอาจจะไม่ต้องออกจากบ้านเลย ในขณะนี้บริษัทจะเป็น Warner Brothers twentieth Century Fox ผลิตภาพยนตร์ ที่ออกมาที่เราเป็นซีรีส์ ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามเพื่อจะให้คนดูที่บ้าน แล้วตอนหลังก็มาตัดต่อมาออก ยู บี ซี ออกอะไรเนี่ยภาพจะเปลี่ยนไปหมดเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น การศึกษาจะไม่เปลี่ยนแล้วครับ แน่นอนบ้านจะเป็นศูนย์กลางการเรียน หน้าที่ของนักเรียนการศึกษาเราจึงต้องพยายามที่จะ มองภาพว่าเราจะต้องทำอะไรก็ได้ ที่จะให้ความรู้ ไปปรากฏอยู่ทุกแห่งหน และทุกเวลา อันนี้เป็นแผ่นไหมอาจารย์ว่า มันเป็นแผ่นไหม เป็นแผ่นครับเราเรียกว่าคอมพิวเตอร์แผ่น อันนี้เป็นเม็ดไหม เป็นเม็ดครับอาจารย์เราเรียกคอมพิวเตอร์เม็ด ทำไมจึงเรียกเม็ดทำไมจึงเรียกแผ่นและทำไมคนไทยจึงไปเรียกว่าแท็บเล็ต เวลาไปซื้อยาเนี่ยซื้อแอสไพรินก็จะถามว่า how many tablets do you want? I want five tablets แปลว่าเอากี่เม็ดผมซื้อ ห้าเม็ด แล้วแท็บเล็ตแปลว่าอะไรครับแปลว่าเม็ด ไปซื้อกอเอียะ เขาจะถามว่า how many tablets do you want for กอเอียะ I want ten tablets ผมขอซื้อสิบแผ่น แท็บเล็ตก็แปลว่าแผ่นเพราะฉะนั้นเมื่อมีภาษาไทยว่า แผ่น ทำไมเราไม่ใช้ตัวนี้เรียกว่าคอมพิวเตอร์แผ่นหรือคอมแผ่น แล้วทำไมเราไม่เรียก คอมพิวเตอร์ตัวนี้ว่าคอมพิวเตอร์เม็ดหรือคอมเม็ด อาจารย์มีสองขนาดด้วยซ้ำ นี่ก็คอมเม็ด เม็ดเล็กหน่อย อันนี้ <laughs> นี่เป็นไง เม็ดใหญ่นะอาจารย์เม็ดเล็กใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เม็ดใหญ่หน่อย ทั้งหมดนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขเราเพิ่งมีมติไปเมื่อวานวันก่อนว่าเราจะเรียกคอมพิวเตอร์ พกพาแบบแท็บเล็ตซึ่งสมัยก่อนเราจะวงเล็บแท็บเล็ตแล้วก็จะขอเปลี่ยนทับศัพท์เป็นแท็บเล็ตก่อน แต่อยากให้เป็นภาษาปาก เราพูดกันเลยว่าคอมเม็ดคอมแผ่น รักษาภาษาที่บรรพบุรุษของเรา รัก รักถ่ายทอดมาอย่าเป็นลูกเบี้ยฝรั่งมังค่าอะไรมากมายนักเพราะฉะนั้นภาพอนาคตตัวนี้อาจารย์ คือคอมพิวเตอร์แผ่นนี้ คอมพิวเตอร์เม็ดนี้จะเป็นความรู้ติดตัวเลย พ่อแม่บอกว่าความรู้ติดตัวนี้ไม่หายจริงไหม ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แต่ขอประทานโทษความรู้ติดตัวนี้บรรจุห้องสมุดได้ ของของมอได้ทั้งหมดใส่นี้ได้เลยนะฮะ ห้าร้อยกว่ากิกก็ยังได้ในอนาคตตอนนี้มันอาจจะได้เพียงแค่หกสิบสี่กิกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็ตาม แล้วบรรจุได้ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านหน้า YouTube ดาวน์โหลดลงมาได้เป็นหมื่นๆคลิปเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งวิชา หนึ่งหลักสูตร หนึ่งคณะอยู่ใน คอมแผ่นได้หนึ่งหนึ่งแผ่น จึงเป็นความรู้ติดตัวซึ่งเราสามารถที่จะพก นะครับ อันนี้มันพาไปได้นะเนี่ย แต่พกไม่ได้ฮะ อันนี้พกได้ด้วย อันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย เออก็ยังก็ยังยังพกได้นะ แต่ถ้าเผื่อเป็นเจ็ดนิ้วของซัมซุงเนี่ยมันพกได้สบายนะคือภาพอนาคตคือที่บ้านเนี่ยอาจารย์ เพราะฉะนั้นการศึกษาของอนาคตมันจะเป็นวงจรอย่างนี้นี่ที่อาจารย์เริ่มจากสไลด์สามแผ่น ก็จะชี้ให้เห็นว่าภาพอนาคตเปลี่ยนแปลงแน่นอนอาจารย์ เมื่อเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วเราเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษานี่เราจะไม่มองภาพอนาคตไม่ได้อาจารย์ นะครับเพราะอาจารย์ก็เลยจะขออนุญาต จากประเด็นนี้ เข้าไป ไปแลหลังเหลียวหลัง ถูกครอบด้วยด้วยภาพสื่อการศึกษา เดี๋ยวนี้พอเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาเขาก็บอกว่าเราเป็น นักสื่อแต่อาจารย์อยากจะให้ดูบนจอนี้ หนึ่งเทคโนโลยีการแพทย์ versus สื่อทางการแพทย์อาจารย์คิดว่าอันเดียวกันไหม ทางซ้ายมือกับขวามือ เทคโนโลยีทางการแพทย์นี่หมายถึงสื่อทางการแพทย์ไหมอาจารย์ ใครคิดว่าหมายใครคิดว่าเป็นอันเดียวกันยกมือขึ้น เทคโนโลยีการเกษตร กับสื่อทางการเกษตรอาจารย์คิดว่าอันเดียวกันไหม เทคโนโลยีสังคม กับสื่อสังคมเนี่ยอาจารย์คิดว่าอันเดียวกันไหม ไม่ใช่อันเดียวกันแน่นอน โดยเฉพาะสื่อสังคมตอนนี้เรารู้จักกันดีมากคือโซเชียลมีเดียนะ แต่เราไม่ถือว่าโซเชียลมีเดียนี่คือเทคโนโลยีสังคมนะ มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วทำไมเทคโนโลยีการศึกษาจึงไปเหมารวมว่าเป็นสื่อการศึกษาล่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นในวันนี้อยากจะให้ประกาศอิสรภาพ ของการถูกครอบถูกงำ ด้วย คำว่าสื่อการศึกษาสักทีหนึ่ง เมื่อเมื่อเราเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษานี้เราเป็น นักเทคโนโลยีทางการศึกษาจริงๆไม่ใช่นักสื่อการศึกษาอาจารย์ เหลียวหลังในอดีตกาล ในเอเชียสมัยพุทธกาลพระเจ้าทรงใช้หลากหลายวิธีการในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกศิษย์ของท่าน ถ้าเผื่ออาจารย์มีโอกาสอ่านอยากให้อ่านจริงๆแล้วเป็นชาวพุทธนะ แม้แต่หลวงพี่หลวงพ่อผมเคยถาม พระลูกศิษย์ที่ท่านได้ปริญญาเอกไปว่า สอนพระให้รู้จักปาราชิกเนี่ยโทษทีสอนพระให้รู้จักอาบัตินี่สอนยังไงก่อน พระองค์นั้นก็บอกก็จะเริ่มจากปาราชิกก่อน เพราะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ขอประทานโทษ ห้ามเขาห้ามเคี้ยวเสียงดังจับจับเนี่ย ถ้าพระองค์ไหนเคี้ยวเสียงดังจับจับเนี่ยอาบัตินะ ห้ามแลบลิ้น ทานข้าวนี่อาบัติฮะห้ามเอามือใส่เข้าไปในปากอาบัติ ห้ามฉันคำข้าวกัดคำข้าว ห้ามทำคำข้าวให้ใหญ่นัก ใช่ไหมครับห้ามโยนข้าวเข้าปาก ห้ามสลัดเม็ดข้าวลงในบาตร อันนี้ถึงยืนยันว่าเป็นข้าวเหนียวไง เพราะว่าข้าวเหนียวโดนน้ำจะจะร่วนห้ามเอาก้อนข้าวกลบแกง โดยหวังจะได้มากท่านใช้คำว่าเราพึงศึกษาว่าเราจะไม่ทำข้าวใหญ่นักในศัพท์ที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่จะมันละเอียดอ่อนมาก พระพุทธเจ้านี้จึงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจริงๆอาจารย์ จากอาบัติอันแรกเลยคือเสพเมถุนพระองค์หนึ่งชื่อพระสุทิน แล้วตอนมาบอกไม่เสพเมถุนไม่เสพเมถุนกับ กับคนก็ได้วะเอากับลิงอย่างเงี้ย ก็มีนะอาจารย์นี่ของจริงที่เล่าให้ฟัง อ้าว ท่านห้ามเอากับลิงเอาอย่างอื่นได้ไหมอย่างเงี้ยมีมาหมดเลยอาจารย์เพราะฉะนั้นเรื่องพฤติกรรมในศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าเรานี่เรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้ละเอียดอ่อนมาก ยิ่งศึกษาไปจึงมีความรู้สึกโชคดีที่เป็นชาวพุทธอาจารย์ เพียงแค่ศึกษาสี่ห้าเล่มจากพระไตรปิฎกในคอมเมนต์นี้ อาจารย์ยงเปลี่ยนพฤติกรรมหลายเรื่องมีความรู้สึกเหมือนกับได้มีชีวิตอยู่ในสมัยพุทธกาล ในยุโรปเกิดการการเกิด Audio Visual Education ก็เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษในหลายแห่งในอเมริกาก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวคิดเทคโนโลยีการศึกษาจาก Audio Visual เดิม จากวิทยาศาสตร์กายภาพมาสู่พฤติกรรมศาสตร์ แล้วเกิดคำว่า Technology for Education เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ซึ่งเป็นเป็นศัพท์ที่เขาใช้ในหมวดเก้าของเรานะอาจารย์ พระเจ้าท่านสอนยังไงใช้ของจริงอาจารย์ ใช้ของจริง ให้พระเอาดอกไม้มาดอกกุหลาบมาแล้วบริกรรมโรหิตังโรหิตังที่แปลว่าแดงอะไรเนี่ย แล้วพอเห็นดอกไม้เหี่ยวก็เกิดว่าชีวิตเรามันมันอย่างนี้นะเกิดขึ้นต้องหยุดดับไปเงี้ยการเปรียบเทียบการให้ปฏิบัติจริงการใช้ปริศนาธรรมการใช้ประสบการณ์ในอดีตมาพูดให้ฟังคือชาดกนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเทคโนโลยีอาจารย์จะเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับสื่อในความหมายที่เราเข้าใจกัน นะครับ ในบ้านเรากลับมาบ้านเรามันแบ่งเป็น สามสี่ ระยะชัดเจนเลยตัวนี้ ในสมัยแรกเป็นแนวคิดที่เขาเรียกว่าเป็น technician oriented คือผลิต นักเทคนิคไปภาพของภาพของ นักเทคโนโลยีสมัยโน้นก็คือต้องต้องสะพายกล้องอาจารย์ สะพายกล้อง นะสะพายกล้อง อันนี้เกิดขึ้นที่ประสานมิตรและคณะครุศาสตร์ก่อนหลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาเราก็เริ่มเปลี่ยนจาก Technician Oriented ไปเป็น Programmer Oriented ให้เป็นนักเทคโนโลยีการศึกษานี้ไปเป็นผู้ออกแบบ ผู้จัดโปรแกรม ในภาพกว้าง พอ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมาเราก็เป็นเน้นเรื่องของการ การออกแบบระบบที่เขาเรียกเป็น Instructional System Design แล้วนักเทคโนโลยีการศึกษาเราก็จะไปช่วยในการออกแบบการสอน ในเมืองไทยของเราภาพนี้ชัดเจนมากที่มสธอาจารย์มสธนี้จะมีคณะคณะกรรมการกลุ่มผลิตไม่ได้สอนคนเดียว นักเทคโนโลยีการศึกษาก็จะไปช่วยในการออกแบบว่าจะใช้สื่อยังไงจะเขียนตำรายังไง นั่นก็มาเดินถึงปีอาจารย์ยงก็เขียนมาเองตอนนี้ว่าถึงปีห้าห้าจากปีห้าเป็นต้นปีห้าหกเป็นต้นไปความจริงก็จะเข้าสู่การศึกษาที่เรียกว่าภควันตภาพคือเป็น ubiquitous educational technologist คือพวกเราจะต้องไปเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาภควันตภาพโดยที่ หาวิธีการอะไรก็ได้ที่ความรู้จะไปปรากฏ อยู่ทุกแห่งหนทุกเวลา สมกับคำที่เราเรียกพระพุทธเจ้าของเราว่าพระผู้มีพระภาค เพราะตอนนี้ท่านอยู่กับในใจเราทุกองค์ทุกคนนะเป็นชาวพุทธเพียงแต่ว่าเรารู้สึกหรือเปล่า ทีนี้แนวคิดเทคโนโลยีการศึกษาตามแนวเดิมก็คือเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงการศึกษาเนี่ยอาจารย์ประมวลมาจากหลายๆแห่ง บ้างว่าเทคโนโลยีการศึกษาก็คือการประยุกต์ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการเรียนการสอน ทักษะความรู้ หรือถ้าจะให้ชัดเจนลงไปเขาก็บอกว่าเทคโนโลยีการศึกษาก็คือการออกแบบ คือเทคโนโลยีการสอน หรือเทคโนโลยีที่ใช้การปรับปรุงการเรียนการสอนอันนี้ก็เป็นที่ของฝรั่งว่าไว้หรือมิฉะนั้นก็บอกว่า เขาก็ไปแยกศัพท์ว่าการศึกษา การศึกษาก็คือกระบวนการ ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้แก่นักเรียนเทคโนโลยีก็หมายถึง เขาจะเขาก็บอกจะหมายถึง High Tech ซึ่งก็คือการใช้ ไอ ที Information Technology มาใช้อันนี้เป็นเป็นจับที่ภาพจับของฝรั่งมาพูดนะครับ นะครับก็คือเพื่อจะใช้ K K ถึงสิบสองก็คือชั้นอนุบาลถึงถึงมัธยมเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ใช้ทั่วไป ในอดีตแนวคิดก็เลยบอกว่าถ้างั้นเทคโนโลยีการศึกษานี้จึงมีสองแนวคิด ในอดีตถึงปัจจุบันก็แล้วกันนะครับก็คือหนึ่งเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์กายภาพ เป็น physical science concept กับแนวคิดทาง behavioral science concept นะครับ ก็พูดให้ฟังว่าถ้าเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพก็คือการประยุกต์ หลักการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาแต่เน้นทางวัสดุอุปกรณ์นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็น behavioral science concept ทางพฤติกรรมศาสตร์ก็จะ ประยุกต์หลักจิตวิทยา สังคมวิทยามนุษยวิทยาและนิเทศศาสตร์มาเพื่อพัฒนาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับอันนี้เป็นแนวคิดที่ยอมรับกันอยู่ปัจจุบัน เราจะดูว่าในอนาคต มันจะไปยังไงก็มองปัจจุบันก่อน ภาพรวมความเข้าใจใหม่ ก็คือเราจะสู่เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา เหตุผลที่เราเอาคำว่าเทคโนโลยีแล้วมาเน้น communication นี้เป็นเหตุผลที่เราถือว่าตัวเทคโนโลยีของเขาในฐานะที่เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการนั้น มันจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะต้องถ่ายทอดไงก็คือเป็นสื่อสารก็คือพวกความรู้ประสบการณ์ต่างไป แล้ว <coughs> จากจากโสตมาเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีมาเป็นเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาก็จะมาเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษามันผูกเข้ามาอย่างนี้อาจารย์ แล้วในสุดก็จะสู่คำว่าเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเน้นตัวนี้นิดหนึ่งในพรบการศึกษาของเรา เดิมเราจะใช้เทคโนโลยีการศึกษาแต่ก็จะมีคนอีก สองสาม กลุ่มเขาไม่เห็นด้วย พวกกลุ่มกลุ่มสารสนเทศกลุ่มคอมพิวเตอร์ เพราะเมืองไทยของเราพัฒนาการมันแปลกจากอเมริกาอยู่นิดหนึ่ง อเมริกาพอพูดถึงเทคโนโลยีการศึกษามันจะรวมคอมพิวเตอร์ด้วยไง รวมทีวีรวมต่างๆด้วยแต่บ้านเรา คอมพิวเตอร์นี้ก็จัดขึ้นโดยคนกลุ่มหนึ่งส่วนมากจะเป็นผู้วิศวกร พอเป็นศูนย์คอมอะไรที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เข้าไปใช้หมดเลยแม้แต่ ซี ไอ เอ เขาไปจัดไปสอนอะไรหมด พอเราบอกเราไปบอกว่าคอมพิวเตอร์การศึกษานี่เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีการศึกษาเขาก็ไม่ happy ไง ในสุดพรบหมวดเก้าก็เลยเติมคำว่าเพื่อเข้าไป ก็เป็นเทคโนโลยี for education ทีนี้ตอนนี้ก็สู่ e-learning วิทยาการการเรียนอิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็มีจาก e-learning ก็ไปเป็น mobile learning m-learning แล้วตอนนี้ก็แนวคิดตัว u-learning ก็คือ ubiquitous learning ก็เข้ามาอันนี้เป็นภาพที่ที่อาจารย์มองเห็นแต่สิ่งที่อาจารย์อยากขยายให้ฟังว่าตัว u-learning ที่ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่ การเอา e-learning กับ m-learning มาใช้แต่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบที่จะต้องมีการรองรับ ให้การเรียนการสอนให้เกิดขึ้นก็คือจะย้อนยุคไปสู่อดีตแล้ว อย่างพระพุทธเจ้าของเราเวลาท่านสอนตรัสสอนเนี่ย ไม่ใช่สี่ห้าร้อยคนที่นั่งฟังนะขณะเดียวกันมีผู้ฟังอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนโกฏโลกธาตุ เพราะ คำสอนพระเจ้านี้ ออกอากาศทันที ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตในความหมายเราด้วย อันนี้คือแนวคิด ของ ubiquitous ที่จะต้องออกไปนะครับ ภาพใหม่การเข้าถึงแก่นสาระของเทคโนโลยีการศึกษา ในฐานะที่ศาสตร์และวิทยาการ ในฐานะวิชาชีพชั้นสูง แล้วในฐานะที่เป็นภาพเต็มคืออุดมภาพ ทางเทคโนโลยีการศึกษา ภาพใหม่ของเราก็คือเราจะต้องพูดถึงต้องมีการจัดขอบข่ายเทคโนโลยีการศึกษา แล้วก็จะต้องไปพูดถึง vision หรือวิสัยทัศน์ทางเทคโนโลยีการศึกษาซึ่งพวกนี้นะครับอาจารย์ มันพัฒนาขึ้นเป็นของใครของมันอ่ะก็จริงแต่ถ้าเผื่อเรามี โดยกลุ่มพวกเราอ่ะสี่ห้าร้อยคนมาช่วย ยอมรับขอบข่ายแล้วก็ช่วยเผยแพร่ไปมันก็จะเกิดเป็นเป็นพื้นฐานในการที่จะขยาย สู่อนาคตอันนี้คือ องค์ประกอบของความเป็นศาสตร์ของเทคโนโลยีการศึกษาเราคือเรามีศัพท์เฉพาะของเรานะ มี nomenclature แปลว่าศัพท์เฉพาะศาสตร์คำว่า nomenclature นี้เป็นภาษาพื้นฐานลาตินแปลว่า system of names ระบบการตั้งชื่อ มี body of knowledge มี structure of content ว่าเนื้อหาสาระ แล้วก็มี mode of inquiry inquiries อะไรก็ได้ การศึกษาวิจัยนะครับสามตัวนี้จะเป็นศาสตร์อาจารย์ จากสามตัวเมื่อเป็นศาสตร์แล้วมันก็จะเข้าสู่ความเป็นอาจารย์จะอาจารย์อาจารย์พูดเร็วๆนะเพราะเวลาจะน้อย ถ้าสนใจก็ไปดาวน์โหลดลงมานะครับ